ฉะนั้นท่านจึงอย่าให้ไปมั่นหมายมัน ยึดมั่นถือมั่นมันว่าเป็นเราเป็นเขาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ ก็การกระทำเพียรของเรานี่ต่อไป ผมว่า เราก็ทำไปอย่างนี้ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรเราก็ไม่ต้องพิจารณาอะไรมัน อยู่เป็นปกติ นี่อย่างเราเดินไปเรากวาดบ้าน แล้วก็กวาดของเราเรื่อยๆไป ถ้าไม่มีใครมาเรียกเราเราก็ไม่ไม่มองดู ถ้ามีใครมาเรียกอาจารย์ชากระรูเออนี่ รู้แล้ว มีธุระของเราเนี่ยนอกนั้นกวาดบ้านเราด้วยไป มีเรื่องก็จึงพิจารณามัน ไม่มีเรื่องก็ไม่พิจารณาเรื่อง พิจารณาแต่ความเป็นอยู่ของเรานี้ให้รู้ไว้มีสติอยู่อย่างนี้ อืม เท่านั้น ถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรก็อยู่สบายของเราตามเคยไม่ใช่ปล่อยทิ้งนะ เราระวังของเราอยู่ ไม่ใช่ปล่อยทิ้ง อะไรผ่านมาเรารู้จักไม่ใช่ว่าอะไรผ่านมาไม่รู้จักไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าไม่ต้องค้นคิดอะไรมันมา อืมไม่ต้องค้นคิดอะไรมันมา แต่ว่ามันมันสัมผัสทางอายตนะอันใดแล้วมันสัมผัสแล้ว มันก็เป็นเรื่องภายในของมันนั่นก็ตามดูมันไป ทีนี้เมื่อจากอนาคตเมื่อจากการกระทำเช่นนี้จะเดินนี้ยาวมีสติไป เห็นใบไม้ เห็นต้นไม้เห็นสัตว์ต่างๆก็ให้เรารู้ เป็นโอปนายโกน้อมเข้ามา ต้นไม้มันก็เหมือนเราเหมือนกันนะสัตว์นี่ก็เหมือนเรานะ น้อมเข้าน้อม ให้มันชอช่างมัน ไอ้ไอ้สติที่ครอบงำเราอยู่นั่นแหละมันจะมีความสงบ ให้เกิดปัญญาเพราะเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น อันนั้นให้คุณพิจารณาเสีย ให้คุณพิจารณาเสียพิจารณาสัตว์เล็กสัตว์น้อยต้นไม้อะไรต่างๆพิจารณาไป นะ อย่างกวาดวัดก็กวาดไปเถอะ ไอ้คนกวาดก็กวาดไป คนพิจารณาก็พิจารณาไป เนี่ยไม่ใช่กวาดเฉยๆกวาดไป กวาดไป มีสติไปสมาธิเป็นอย่างนั้นน่ะ เออเพียงจะรู้ว่าเออกวาดวัดนี่ก็ดีเหมือนกันนะ กวาดลานวัดเนี่ยให้มันสะอาดนี่ เราทำความเพียรนี่ก็เพื่อกวาดกิเลสทั้งหลายออกจากใจของเราอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยมันจะพูดของมันไปอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม ปัญญาก็เกิดขึ้นไปเรื่อยไปเห็นไปเรื่อยไป ว่าเห็นสภาพสังขารว่ามันเป็นอย่างนั้น ก็ไม่มีทางอะไรจะแก้ไขของมันนะ หมดแค่นั้น เรายอมรับแล้วก็เรียกว่ามันก็ความสงบมันก็เกิดขึ้น นี่ ทุกข์ก็ระงับไป เพราะเรายอมรับ เมื่อเรายอมรับก็ถอนอุปาทานอุปาทิออกมาใช่แล้ว ในที่นั้น มันก็ไม่มีอะไรตรงนั้น อืมมันก็ไม่มีอะไรตรงนั้นหมดไม่มีอะไรเราสำคัญมั่นหมายว่ามันมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไอ้ความเป็นจริงตรงนั้นมันมีแต่สมมุติเรื่องวิมุตติเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร ส่วนร่างกายเราเห็นแล้วมันก็มีดินมีน้ำมีไฟมีลม ผู้ชายก็เป็นอย่างนั้นผู้หญิงก็เป็นอย่างนั้น คนไทยก็เป็นอย่างนั้นคนฝรั่งก็เป็นอย่างนั้นใครก็เป็นอย่างนั้น ก็เหมือนกันอย่างนั้นก็สบาย เนี่ยก็เหมือนเราที่เดียวว่า ท่านจึงให้พิจารณาปฏิบัติ การขบชั้นแล้วท่านในชั้นในบาตรท่านในคลุกกันเข้าไปในนั้น เมื่อเราพิจารณาปัจเจเวกดีๆเห็นว่าเอ้ยมันก็ไม่มีเรื่องอะไรมากมาย อาหารนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเมื่อเราเอาเข้าในอันเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่เห็นมันมีอะไร ในก็ก็สบายไปไอ้คนที่ยังแยกไม่ได้ก็เป็นทุกข์หลาย ลำบากหลายยังไม่ยอม ถ้าคนยอมซะแล้วก็เห็นว่ามันเป็นอันเดียวกันเนี่ยก็เลยเกิดความสบายเลย อย่างนี้ไอ้คนนี้มันก็เบาไป ไอ้ทีคนยังไม่เห็นมันก็หนัก อืม มันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้น อืม ฉะนั้นเรื่องกรรมฐานนี่มันเป็นอย่างนั้นครับที่เราปฏิบัติมุ่งให้เห็นเป็นอย่างนั้น ถ้าเราเห็นเป็นอย่างนั้นมันก็บรรเทาทุกข์ล่ะครับ มันต้องบรรเทาทุกข์ กลัวว่ามันจะหมดทุกข์มันต้องบรรเทาทุกข์ไปก่อน บรรเทาทุกข์ไปก่อนคือบรรเทาทุกข์คือมีทุกข์น้อย ทุกข์น้อยไปน้อยไปนี่เรา เราก็จะดูกันได้ทุกคนที่มาปฏิบัติอยู่เนี่ยอย่างท่านชาโรนี่ เป็นตัวอย่าง ที่ได้มาทำปฏิบัติกันอยู่เนี่ย ที่มาฝึกก่อน แล้วก็ดูสภาพจิตของเราสมัยนี้ความรู้เราเราเวลานี้กับความรู้แต่ก่อน ที่ที่เราไม่รู้จักมันเป็นยังไงไหม วัดมาดูในปัจจุบันนี้มันก็ต่างกันมากทีเดียวแหละทำไมมันเป็นอย่างนั้น ไอ้สิ่งที่ที่หมายมั่นมาก็ค่อยๆบรรเทาไปอย่างนี้มันก็ค่อยไปกันอย่างนี้ อืมเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าตัณหามันก็อยากจะเป็นเดี๋ยวนี้ล่ะ มันอยากจะหลุดพ้นไปเดินมันทุกคนน่ะมันอยากจะเป็นแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ อืมเป็นไปไม่ได้อย่างที่ชาคโรว่า แม่สมัยก่อนนั่นน่ะ ไปเห็นอะไรนิดเดียวก็ บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยเรามันเป็นยังไงเราจะปฏิบัติไม่ถูกนะ ยังไง ก็ได้เกิดบุญขึ้นมา เกิดบุญขึ้นมาก็ จะพายบาตรแบกกลดเข้าไปในป่า เข้าในป่านี้ไม่เสร็จไปในป่าโน่นอีก ป่านี้ก็ไม่สงบไปป่านั้นอีกก็ไม่สงบ ไปในภูเขาลูกนี่ก็ไม่สงบไปตรงนู้นอีกก็ไม่สงบโดยไม่มีทางที่สงบได้วุ่นตลอดเวลานะ พอเห็นความสงบอยู่ในป่าอยู่ในสถานที่ อันนั้นมันก็มีส่วนเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่สุดก็คือเป็นสัมมาทิฏฐิมันมีความเห็นชอบนั่นแหละ ตรงที่ว่ามันจะสงบเกิดขึ้นตรงนั้น ถ้ายังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่แล้วนั่น ไปเถอะ ออกพรรษาเนี่ยจะทบายบาตรไปก็ได้ แม้ภูเขาลูกนี่นะมันสงบดีเหลือเกินมันจะหมดกิเลสอยู่ในภูเขาลูกนี้นะลอง แต่ก็มันมีส่วนเหมือนกันนะ แต่มันสงบสักนิดนึงหรอก แต่ว่า เมื่อจิตมันพูดเนอะ คุณจะต้องไปภูเขาลูกนั่นอีก ลูกนี่ไม่สบายแล้วไปลูกนั่นก็ไปอีก ก็ไปเรื่อยๆอย่าง คุณก็ต้องไปหาอาจารย์นั่นอีก ไปอีก คุณก็ต้องไปหาอาจารย์นั่นอีกเลยวุ่นไปหมด หมดภูเขาทุกลูกแล้วหมดอาจารย์แล้วก็ ไม่มีกัดรู้ไม่จริงเลิก มันเป็นซะอย่างนี้คนเราอ่ะ ไอ้ความเป็นจริงที่สงบอยู่ตรงไหนเนี่ยคือความเห็นชอบนั่นแหละ มันเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วความเห็นชอบ อยู่ตรงนั้นก็สงบแต่ว่าสถานที่ก็มีส่วนเหมือนกันอย่างวัดเรา มันก็มีส่วนเหมือนกัน แต่ว่ามันขึ้นสู่ครับสัมมาทิฏฐิ